โอ้ย สวัสดีทุกคน คิดถึงไหมกับการทำ reaction ของกู เพราะว่ากูไม่ได้ทำมานานแล้วคือแบบว่าเออคือกูขี้เกียจอะนะ คือมันก็ผ่านมาต้องลงลงแล้วหนึ่งเดือนนะของมาอัพตอนที่ห้าสิบเพราะกูล่าสุดที่กูลงไปคือ อี พี ที่สี่สิบเก้า ใช่ และกูไม่ทำอีกเลย มา วันนี้พี่จะมาสานทำลองเอ่อการทำ reaction เอ่อ Skibidi Universe เอ่อ ซอมบี้ Universe เอ่อ อี พี ที่ห้าสิบกันนะครับ เริ่มเลยกัน เริ่ม ทุกอย่างจะเหมือนเดิมเลย กติกาในการ reaction พี่อะเปิดเสียงอาจจะเบาๆนิดนึงแล้วก็พูดไปเลย แบบพร้อมพูดพร้อมคลิปอะไม่ตายพี่ขอเปิดซับเป็นภาษาไทยก่อนนะ อ่า เป็นภาษาไทยละ อ่า เปิดมาไม่มีควันใช่ไหม
แกหลอกฉัน
คุณหลอกลวงฉัน
ทั้งที่ฉันอยากช่วยแก
และฉันอยากช่วย
แต่แกบังคับฉันเอง
โดนแดกอ่ะ โดนแดกไหมอ้าว สีแดง อะไรวะเนี่ย ฮะ พลังเฮียอะไรน่ะ
แกมันอ่อนแอ
คุณมันอ่อนแอ ว้าวควัน
พันเจอควรเหลือแค่ฉันเพียงคนเดียว
ว้าว เอารวมร่าง เอาฟิวชั่นกันละ เอา เอาฟิวชั่น เอาโอดล่อ เอาโดดมา คนละที่คนละทาง เอามันมีสองอันชนกันจะกลายเป็นสีม่วงแล้วระเบิด แต่ใครเอาอัญมณีใช้เป็นพลังใช่ไหมโอ้โห ขามึงปวดเหรอวะ มึงต้องคานไง โอ้โห ฉากเหมือนในหนังเป้เลย อ่ะ กูได้เว้ย เอาบีบทิ้งไหม หรือว่าจะเก็บไว้ใช้ เอาทำลายเอา
ฉันจะลบแก
ฉันจะลบคุณอ่ะ เอาต่อยไหม
ทำลายแกและจะบดขยี้แก
ทำลายคุณ อ่ะตายอ่ะ ตาย
หยุดขโมยพลังของฉันได้แล้ว
อืมต่อย หัวโขกเหรอ
แกไอ้สาร
ไอ้ลูกชาย อ่ะ อะไรวะ ดูมเหรอ ตูม ว้าว ชาร์จมัด
เอาล่ะ
เอาล่ะ
มาจบทุกอย่างที่นี่เลยไหม
ชาร์จจบเลยเหรอ ยิงอาร์อาร์อาร์โอใส่เอาไม่โดน ใครมาล่ะ เออ ไอหัวขวานปะ ไอใครวะ
Swasti Muncher.
สวัสดี อะไรวะ
Iran Kunael.
เราได้พบคุณแล้ว อ๋อ สวัสดีพันเจอร์ เราได้พบคุณแล้ว อะไรวะน่ะโดเมนเหรอ อ๋อ มิติอ๋อคือการวางมิติได้
ผู้คราหูเอฟูที่ตามที่นางฟูเอฟาดู
พวกเราคือลูกน้องของ
จักรวาลขันหงหูความผิดพลาดนั้นซึ่งไอราคาไรไก เอราคาลทุกสิ่งที่ไอมชามเพน
ผิดอ้าว อ๋อ คือไอ้ผู้ไอ้ตัวที่มันทำโปรเกตทั้งหมดคือไอ้ที่นี่เหรอและ
และสำหรับคุณ ทั้งของคุณชาดูเอลคุณ
อะไรอีกอะ อ้าวหน่วยสวัสดิ์อ้าวตาย เฮียเท่จัด อ๋อ แต่ท่าน เอ่อ ใครวะลืมละ โซน่าปะ ไม่เด็ก อุ้ยเฮียจบเลย ก็คลิปก็ประมาณนี้นะครับ ก็เพราะต่อไปต่อไปก็ประมาณตอนที่ อี พี ที่เอ่อห้าสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวว่าผมจะทำให้ทุกตอนนะทำทุกอย่างที่ผมขาดไปครับ ผมจะพยายามเก็บตกนะเพราะฉะนั้นเริ่มเริ่มตอนต่อไปเลยนะครับ บ๊ายบาย